ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Box Box กันแล้วทุกคน แล้วเกรซก็มาทำ
ของเก็บของ
วันนี้จะมาทำกล่องเก็บของนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะออกมาเป็นยังไง โอเค ไปที่โต๊ะกันเลย ตอนนี้เกรซเลือกเป็น
กล่องเป็นกล่องใส่
กล่องใส่อุปกรณ์ เครื่องประดับนะ แล้วก็เลือกอันนี้มาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้พี่เขากำลังจะมาสอนว่าทำยังไงอะค่ะ ก็คือเลือกอันนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า
อันนี้ถ่ายรูปไว้แล้วนะคะ
ถ่ายรูปไว้แล้วค่ะ ใช่
ให้สอนลองบีบ พี่เอากระดาษมาให้หนูลองบีบ
อ่ะ ลองบีบก่อนนะคะ บีบเป็นลายอะไร
เอ๊ะ เราค่อยเลือกกันแล้วเราเอา
จุด แบบนี้
อ๋อ เหมือนบีบขนมเลยนะคะ
ใช่ค่ะมันเหมือนครีมเค้กเลย
อ่า
อ่ะสมมติอ่ะเราจะเปลี่ยนเป็นสีชมพู ก็คือบีบตั้งตัวแล้วก็จุดใช่ค่ะ
ง่ายสุดใช่ไหมอย่างนี้อ๋อ แล้วก็ยกขึ้นมา
ถ้าเป็นแบบอื่นมันต้องใช้แรงบีบแบบต่อเนื่องค่ะ ก็เลยคิดว่าเออถ้าแบบเนี้ยเด็กจะบีบสวยสุด
ค่ะอืม
ใช่เพราะว่าเขาแบบว่าแรงบีบเขาถึง
เอาลองในกระดาษก่อนลูก จับยังไงคะ ตรงๆไปเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะลงไปแล้วบีบบีบให้มันก้อนโตๆนิดนึงค่ะเอาใหม่นะให้มันโตๆใช่หนูค่อยจุดใช่ แล้วก็จุดอ๋อน้องทำได้
แต่ใหญ่ต้องใหญ่กว่านี้หน่อยเหรอคะ
ใหญ่ก็ได้เล็กก็ได้ค่ะเอาที่มือเขาสม่ำเสมอที่จะบีบได้
อ๋อ โอเค แล้วเริ่มยังไงคะที่กล่องอะ
อันนี้นะก็คือทำเป็นขอบ อย่างนี้ได้เลย
ขอบไปก่อน อ๋อ ขอบหัวใจก่อน
ใช่สลับสี
จนถึงริมเลยเหรอคะ ได้จนริม
จนเต็มเลย
หมายถึงว่าเริ่มจากริมตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
หนูเอาสีม่วงอันนี้ จุดที่รู้หนึ่งจุดตรงนี้นะ ก็คือบีบแล้วก็ จิ้มแบบนี้ บีบแล้วก็จิ้ม
อ๋อถ้ามันเท่าๆกันอ่ะมันจะสวยงามไงคะ เออ ใจเย็นๆค่ะ กดลงไปลูก
เอาตัวอีกนิดนึงก็ได้นะแบบนะ
อ้าว ไม่เห็นมันติดเลยอะค่ะ เอ้ย
หนูต้องจิ้มลงนิดนึง จิ้มลงไปเลยใช่ใช่จิ้มจิ้มลงไปสุดๆเลย
อ่ะ ตกขอบแล้วค่ะคุณ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตกขอบ
ไม่เป็นไรค่ะนิดเดียวได้อยู่
เหมือนทำบีบขนมเค้กไหมคะ บีบหน้า
คล้ายๆวิปครีม
<laughs> บานอฟฟี่เมื่อวันก่อนนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ อันที่เราบีบอยู่ก็คือกาวนะ
ระวังแขนจะโดนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวหมุนก่อนหมุนก่อนค่ะ
โอเค
แต่จริงๆอ่ะเป็นแบบม้วนๆอ่ะมันก็จะได้อีกลายหนึ่งนะคะ ใกล้จะเสร็จแถวหนึ่งแล้ว
อุ้ย
ทำอย่างตั้งใจมากเลยค่ะ ตอนนี้สีที่สามแล้วนะคะ
อย่า
โอ้โห เหมือนขนมเค้กเลย นี่คุณกำลังทำบีบหน้าขนมเค้กอยู่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่นะคะ
เรากำลังตกแต่งกล่องใส่เครื่องประดับอยู
อ๋อกล่องใส่เครื่องประดับนะคะ
่
<laughs> ต้องใช้กี่สีคะเนี่ย ทั้งหมดครบเจ็ดสีเลยป่ะคะเป็นรุ้งเลยไหมคะ
โอ้ไม่ครบไม่ไม่ขนาดนั้นนะ
ไม่ต้องนะคะ อ๋อ
ไม่เยอะขนาดนั้นนะ
แต่ว่า อันที่มันเป็นแหลมๆอันนี้ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราใช้
คัตเติ้ลบัด
cotton bud เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งรอให้มันเซตตัวแป๊บหนึ่งก่อนแล้วเราก็กดจิ้มลงไปได้
กดกด
แต่ไม่ชอบแหลมๆใช่ไหมคะ
ไม่ชอบ
แต่ถ้าชอบแหลมๆก็ปล่อยให้มันเป็นอะไรนะ ขนมไป
แหลม
<laughs> เป็นแหลมเหมือนขนมอะไรนะคะ เมอแรงไป
มือแรง
<laughs> ได้ เหมือนขนมเค้กมากเลยทุกคน <laughs> น่ากินจัง
ใช่
โอ้ว้าว เดี๋ยวมารอดูตอนที่เอา
ต่อไป อ่า
ตุ๊กตาวางลงไปนะว่าจะสวยขนาดไหน
ต่อไป
อย่าเอามือโดนตรงที่ทำแล้วนะลูก
สีเหลืองมุก
เหลืองมุกเหรอคะ
อันนี้อ่ะมันจะไม่ขึ้นมาเลย
อ๋อ มันจะเป็นกลมๆได้อย่างเดียวใช่ไหมคะ เออ ก็ดีอะไม่แหลมขึ้นมา อ๋อ อยากแหลมขึ้นมานิดหน่อยเหรอ
ไม่ต้องแหลมก็ได้นะ
เอาไม่ต้องแหลมก็ได้นะ อย่างเงี้ยเหรอ แล้วก็เอาตุ๊กตาแปะลงไป แปะๆลงไปเลยเหรอคะ
ใช่
อ่ะยกขึ้นมาอีกหน่อย ยกขึ้นมาอีกหน่อย อ่า ให้มันฟูๆขึ้นมานิดนึง
แบบนี้ดีนะ
เออเออดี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 เนี่ยแหละเดี๋ยวก็ครบเจ็ดสีแล้วล่ะคุณ
พอเหรอ
<laughs> ใกล้แล้วค่ะ โอเค
ใกล้จะ
ตอนนี้เราทำเสร็จแล้ว แต่ว่าเราจะติดข้างๆเพิ่มอีกพี่จะติดให้ค่ะ
เป็นคุกกี้แอนจากเกม
อันนี้เพิ่มนะคะ ข้างละอันหนึ่ง
อันนี้ข้าง
ข้างนี้ไม่จิ้มตรงนี้หรอ
เพราะว่าปกติแล้วพี่เขาจะให้ทำแต่ข้างบนนะ แล้วเราก็เลยซื้อเพิ่มข้างๆ อ่า นี่พี่หยอดให้ แล้วก็ติด
ประมาณนี้เลย
แล้วตรงที่มันเปื้อนๆตรงนี้พี่ก็แกะออกได้ปะคะ ต้องแกะเลยใช่ปะ
แกะได้อะแกะเหมือนกับว่ามันบัด
ไม่งั้นอยู่เลย ไม่งั้นมันก็แห้งไปเลย
พอมันแห้งเหมือนขูดออกได้อะขูดมันก็จะมาเป็น
อ๋ออ๋อขูดออก ค่ะ แห้งก็ขูดออกได้
พอดีกลัวใส่น้อยเดี๋ยวมันแบบไม่ได้
เดี๋ยวมันไม่อยู่ใช่ไหม
ประมาณนี้หรอ
ตรงนั้นก็ได้
น่ารักนั่นเนี่ยทำออกมาแล้วอ่ะไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
มันโค้งลงนี้
อ้าว น่ารักค่ะ อีกตัวหนึ่ง
ไว้
อีกข้างหนึ่ง เสร็จแล้วทุกคน
เสร็จแล้ว
เออปัดอ้าวแข็งแล้วนี่
พี่จัดให้แข่งแข่งแล้ว <laughs> อ๋อจะเอาลงมาอีกนิดนึงเหรอคะ เออ น่ารักเลยอะมีข้างๆนิดหน่อย เอาพี่เขาขูดให้ ลูกอย่าเพิ่งไปจับค่ะ เดี๋ยวรออีกสองวันนะ ให้มันแห้งสนิทนะคะ นี่พี่เขาขูดกาวให้เฉย ทำเสร็จแล้วค่ะทุกคน ได้ออกมาแบบนี้ ตอนนี้อยู่ที่ร้าน Box Box Studio มี accessory เยอะมากเลย เอาเปิดข้างในออกมาเป็นแบบนี้ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่แห้งนะ เราต้องเอาไปพักไว้ก่อน
สองถึงสามวัน
อีกสองถึงสาม วัน
ใช่
โอเค
ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง grace.bubblegum ด้วยนะคะ อย่าลืมมาที่ร้าน Box Box Studio กันเยอะๆนะ อยู่ที่ Lighthouse เจริญนคร บ๊ายบาย